นี่มาใส่ปุ๋ยหญ้าแพงโกล่าครับ ปุ๋ยที่ดีที่สุดคือปุ๋ยคอกครับ จะอยู่ได้นาน ทำให้หญ้าเขียวนานแล้วก็ ไม่ได้ ใส่บ่อย ส่วนนี้ดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็น ดินเหนียว ปุ๋ยคอกเสริมเข้าไปนะครับ ปุ๋ยคอกก็เอามาจากฟาร์มเราเอง นะครับทยอยใส่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราพามาดูแพงโกล่าครับ หลังจาก ฝนเริ่มโปรยปลาย แล้วก็เอาน้ำใส่ด้วยนะฮะ ก็จะยาว ใกล้ที่จะ ได้ ตัดให้วัวกินนะครับคิดว่าคงจะ ผ่านหน้าแล้งนี้ไปได้ด้วยดี บางจุดก็ ยังไม่หนาครับเพราะว่า แพงโกล่าชุดนี้ ผ่านน้ำท่วมมาในช่วงที่ฤดูกาลทำนานะครับ เพิ่งกลับมาฟื้นตัว นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณสักสี่ไร่นะครับที่เรา ใช้ทำ หญ้าแพงโกล่า ไว้สำ